นี่นะคะ เวลาเปิดเครื่องมานะคะ สตาร์ทรถมาของ New MG ZS นะคะ X Plus นะคะ จะได้หน้าจอแบบนี้เลยค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอที่เรียกได้ว่าเป็นดิจิตอลนะคะ เป็นสีเลยนะคะ หน้าจอสีแบบดิจิตอลเลยนะคะ หน้าแรกนะคะ เขาจำลองเอารถยนต์นะคะ มาไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ นะคะ จะ control โดยปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นการ control ในส่วนของหน้าจอนะคะ ปุ่มแรกเลยก็จะมีโอเคอยู่ตรงกลางนะคะ ลูกศรไปซ้ายไปขวาแล้วก็ขึ้นบนนะ เรามาดูกันค่ะหน้าแรก นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของแสงตั้งค่าเข้าไป โอ้ยเขาทำใหม่นะคะ จากที่เราเคยดูในส่วนของ MGHS เนาะ ก็จะเป็นแท้ง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบนี้เลย แสงของหน้าจอนี้เลยนะคะ ก็จะมีด้วยกันสามระดับสามารถกดขึ้นลงแน่ก็จะขึ้นมานะคะ ระดับแสงของหน้าจอนี้นั่นเอง พอได้แล้วก็กดโอเคค่ะ อ่า ลงมานะคะ ในเรื่องของ speed นะคะ warning นะคะ เราเข้าไปดูกันค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในเสียง ใน ในเสียงการแจ้งเตือนใช่ไหมคะ คุณกรุง เสียงการแจ้งเตือนเฉยๆ เตือนเตือนว่าเราเนี่ยขับนะคะ
ใช่ครับ
เกินความเร็วที่กำหนดไว้ ดูซิความเร็วเขาได้ถึงเท่าไหร่ เรามากดดูความเร็วกัน นะ โอ้ สูงมากเลยค่ะ
น่าจะเต็มอ่าเรือนไมล์อะฮะความเร็ว
ความเร็วของเขาเหรอคะ
แต่ว่า
สองร้อยไม่จบค่ะ สองร้อยไม่จบบอกเลย สองร้อยยี่ส
สองร้อยยี่สิบเต็มเรือนไมล์แต่การขับจริงแล้วเนี่ย
ิบอ่า
อาจจะได้ไม่ถึงที่ที่ตัวฟังก์ชันโชว์ขึ้นมานะครับผม
อ่า ค่ะ แต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราเปิดไปให้ลูกค้า เราก็จะเปิดไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตามกฎหมายกำหนดนะคะ ให้เขาแจ้งเตือน
ใช่
หรือว่าถ้าจะปิดก็รันไปให้ถึงศูนย์แล้วมันก็จะปิดให้
off
นะคะ off ไปเลย อ่ะ โอเค กดโอเคเพื่อยืนยันหนึ่งครั้งค่ะ กดลงมาค่ะ อ่า next service โอเค โอ้ยมีแจ้งเตือนด้วยนะคะ ว่านับถอยหลังให้ค่ะ ในการเข้าเช็คระยะให้ด้วยนะคะ ว่าจะครบเมื่อไหร่ รถคันนี้นะคะ อีก เก้าพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ย จะครบหมื่นกิโลให้ โอ้ยนับถอยหลังให้ด้วย
อ๋อ เลขาให้ด้วยเลย
ไฮโซ มีเหมือนเลขาส่วนตัวคอยแจ้งเตือนการ next service ให้ด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยครับ
อ่า นะคะ เรามาดูนะคะ ในฟังก์ชันต่อไปล่ะ อ่า warning นะคะ ในการเตือนนะคะ information เตือนสิ่งผิดปกติในรถยนต์มีให้เหมือน MGHS มาแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างปกติหมดก็เลยไม่มีอะไรแจ้งโชว์นะคะ ในเรื่องของตัวรถบ้างค่ะ มีอะไรบ้าง กดลง กดลงหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อดู อ่า current ค่ะ เช่นเดียวกับ เอช เอส เลยนะคะ เป็น current นะคะ ในการขับรถนะคะ trip A นั่นเองนะคะ กิโลเมตรค่ะ นะคะ แล้วก็ชั่วโมงในการขับเคลื่อนนะคะ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็กิโลเมตรต่อลิตรโดยค่าเฉลี่ย อ่า แล้วก็ trip B ค่ะ สะสมมานั่นเอง โห สวยหรูเวอร์ชั่นใหม่จอสี
จอใหญ่
นะคะ เลื่อนวิธีการเลื่อนดูคือเลื่อนลงตรงนี้นะคะ จอใหญ
จะมีจุดไข่ปลาด้านข้างของหน้าจอนะฮะบอกว่าเราอยู่ในหน้าไหนของของหน้าจอหน้าไข่ปลาสีส้มๆนะฮะสังเกตได้นะฮะตอนนี้อยู่ที่ปุ่มที่สามก็คือหน้าจอที่สามนั่นเอง
่ อืม อ่า ค่ะ อ่า ลงมาอีกค่ะ ไข่ปลาขึ้นไปปุ่มที่ ทางด้านนี้เนาะปุ่มที่สี่ นะขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแรงดันลมยางไฮโซมากค่ะ เป็นจำลองรูปรถเลย แล้วก็มีแรงดันลมยางสี่ล้อ จะบอกว่าลมยางแรงดันลมยางทำไมไม่เท่ากัน ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ที่แรงดันลมยางตอนนี้มันไม่จับค่า เพราะว่ารถเนี่ยมันมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ล้อทั้งสี่ล้อ จะจับค่าต่อเมื่อล้อเนี่ยมันหมุน ตอนนี้เราจอดอยู่กับที่ตรงนี้ค่าที่ออกมาก็เลยไม่ได้สัมพันธ์กับสติกเกอร์แรงดันลมยางหรือว่าค่าที่แท้จริงนะคะ ตรงนี้อ่าแรงดันลมยางก็มาแล้วค่ะ หน้านี้ค่ะ ปริมาณของแบตเตอรี่ ซึ่งรุ่นเดิมเราไม่ได้มีบอกอ่านะคะ ในตัวนะคะ New MG ZS นะคะ ตัว X Plus นี้มีมาแล้วนะคะ บอกนะคะ ความสมบูรณ์ของแบตเตอรี่ เช่นเคยค่ะ แบตเตอรี่เรา สิบสอง โวลต์นะคะ ความสมบูรณ์ของเขาถ้า สิบสอง นี่คือสมบูรณ์สุดนะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็เราเป็นรถ test เนาะใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ยังถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะคะ ประมาณ สิบสอง นะคะอ่า กลับมาหน้าเดิมค่ะ เราจะเห็นว่าไข่ปลาขึ้นมาที่ปุ่มแรกละ นะคะ เป็นหน้าปกติเลยบอกวันที่นะคะ บอกเวลาเนาะนะคะ ของหน้านี้เลยค่ะ อ่า ตั้งค่าบ้าง อ่าเมื่อกี้เราเข้าไปแล้วตั้งค่าเตือน อ๋อ มีสามโหมดสามฟังก์ชันด้วยกันสำหรับในส่วนของหน้าจอ ต้องบอกว่าหน้าจอเจ็ดนิ้วด้วยใช่ไหมหน้าจอเจ็ดนิ้วเลยโอ้โหกว้างใหญ่มาก ด้านข้างบอกนี่เลย เป็นดิจิตอลแล้วนะ รอบไม่เป็นเข็มแล้วนะคะ เป็นดิจิตอลนะคะ อุณหภูมิห้องเครื่องนะคะ อ่า ก็มาเป็นดิจิตอลเมื่อกี้ตอนที่สตาร์ทเครื่องมามันปิดเลยอะเออ นะคะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ในการขับขี่ นะคะ แล้วก็น้ำมันบอกให้ ไฮโซสวยงามมากค่ะสำหรับหน้าจอของ เอ็ม จี นะคะ New MG ZS X Plus คันนี้